ด้วยความก็เราก็ตามเนื้อหาอยู่แล้วแหละทำไมฝากเยอะจัง กลัวหรือเปล่า อย่าเพิ่งกลัวเลยนะครับ ก็บอกแล้วว่าคุณเศรษฐาก็เป็นนายกครั้งแรกเนาะ แล้วก็เพิ่ง จะมาร่วมกับลุงด้วย ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย นะอย่าว้าวุ่นนะฮะอย่าว้าวุ่นเตรียมสมาธิดีกว่า แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ วันที่ 11 นี้เนาะ
ผู้อภิปรายไว้ทั้งสิ้นเนี่ย30 ท่าน นะครับแต่ก็ด้วยเวลาจำกัดแค่2วันก็พยายามที่จะให้ครอบคลุมทุกเรื่องก็เท่าที่เราเห็นตัวร่างที่ออกมานะครับไม่แน่ใจว่าตัวจริงเนี่ยจะดีกว่านี้หรือไม่ มันก็จะมีปัญหาอย่างนั้นจริงๆก็คือว่ามีลักษณะคำกว้างๆ หลายเรื่องก็ คลุมเครือนะครับชวนสงสัยว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ นะครับมีไม่กี่กรณีที่มีการระบุเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับว่าจะบรรลุเป้าหมายที่พูดถึงเนี่ยด้วยมาตรการอะไร แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ ยังต้องถามถึงรายละเอียดในมาตรการนั้นๆและ ไม่มี ตัวชี้วัดที่ชัดเจน ไม่มีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ทางพรรคก้าวไกลก็ได้เริ่มพูดคุยกับ หลายๆพรรคการเมืองไปแล้วนะครับที่เรามีความต้องการที่ซ้อนทับกัน นะครับแล้วก็รวมถึงเพื่อไทยก็กำลังอยู่ในช่วงประสานงานกันอยู่ก็ยังเหลืออยู่หลายกรรมาธิการครับ เดี๋ยวเพราะตอนนี้ที่พูดคุยกันไปบ้างแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับก็คิดว่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับน่าจะชัดเจนมากขึ้นกรรมาธิการปปช.ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่า ทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยก็มีความประสงค์เหมือนกัน ที่จะเป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้นะครับซึ่ง พรรคก้าวไกลก็หวังว่านะครับพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลเนี่ยจะ เปิดให้ กรรมาธิการปปช.เนี่ยเป็นกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลนี้น่าจะสง่างามมากกว่า
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ